สวัสดีค่ะ ดาหลา ดาหลาปาเต นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย khon kaen นายกสโมสรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาร์ค นายกิติพัฒน์สโนนอก ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาผมได้รับอะไรมากมายจากคณะนิติศาสตร์มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกิจกรรมการเรียน แล้วก็มิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆครับ
สิ่งที่นิติศาสตร์มขให้นะคะนั่นคือความรู้ความสามารถนะคะนิติศาสตร์มขเป็นสถาบันที่หล่อหลอมให้ดาราเป็นคนที่ดียิ่งกว่าที่เคยนะคะแล้วก็แน่นอนเลยนะคะนิติศาสตร์มขให้มิตรภาพที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนค่ะ
อยากจะบอกกับเพื่อนร่วมรุ่นทุกคนนะครับว่าขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือกจบไปก็พบเจอแต่สิ่งดีๆครับ
เอ่อฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะก็ ดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นรุ่นเดียวกับเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าเราได้เจอกันที่ไหนก็อยากจะให้ เรายิ้มให้กันนะคะทักทายกันนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาพบเจอกันที่คณะนิติศาสตร์มขแห่งนี้นะคะก็อยากจะให้เราจำได้ว่าเราเป็นรุ่น สิบแปด ด้วยกันค่ะ
ส่วนตัวผมนะครับจะจดจำนิติศาสตร์มขใน สถานที่ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพที่ดี แล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ
นิติศาสตร์มขนะคะถ้าสิ่งที่อยู่ในความทรงจำเลยคือเป็นสถานที่ที่ อ้าแขนรับไม่ว่าเราจะกลับมาในสถานะใดก็ตามไม่ว่าเราจะกลับมาในสถานะผู้พิพากษาทนายความหรือเราเองกลับมาในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่งนิติศาสตร์มขก็พร้อมที่จะต้อนรับเราเสมอและนี่คือสิ่งที่จะจดจำนิติศาสตร์มขไปตลอดเลยค่ะ
โครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ในการที่ จะ นำพาพวกเราไปทำความรู้จักกับรุ่นพี่ศิษย์เก่าเครือข่ายพี่ศิษย์เก่าที่เราจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเส้นทางสู่วิชาชีพต่างๆจากศิษย์เก่าของเรานะคะ วันนี้ก็ได้รับความกรุณาอย่างยิ่งนะคะ จากศิษย์เก่าทั้งห้าท่านนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณศิษย์เก่าทั้งห้าท่านด้วยนะคะ
วันนี้อาจจะพูดได้ว่า เกือบจะเป็นวันสุดท้ายในฐานะความเป็นนักศึกษาของทุกท่านนะครับ แต่จะเป็นก้าวแรกของการเดินทางสู่ความเป็นมืออาชีพ ขอให้ทุกท่านก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ และขอให้เชื่อมั่นในตนเอง และอย่าหยุดพัฒนาตนเองก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและมีหลักการครับ
เห็นชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับภูมิทัศน์ โดยเฉพาะตรงที่พวกเรานั่งอยู่นี้ก็ได้รับการจัดสรรให้มีความสวยงาม แล้วก็เหมาะกับบรรยากาศในการเรียนรู้การศึกษามากขึ้น ครับแล้วก็รวมถึงมีการปรับเอาใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อ support การเรียนการสอนของน้องๆทุกคนครับ
นึกถึงบรรยากาศนะครับของคณะนิติศาสตร์ที่อาจารย์ทุกท่านนะครับช่วยกันผลักดันเด็ก ออกไปสู่สังคมทางกฎหมาย
ผมมองว่าที่นี่เป็นบ้านเสมอ แล้วกลับมาทีไรมันก็นึกถึงสมัยที่เราเรียนได้นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงเพื่อน ผมเชื่อว่า ว่าที่บัณฑิตในวันนี้ อีกไม่กี่ปีคุณน่าจะเกิดความคิดถึงเหมือนพวกเรา
การเดินทางเริ่มต้นแล้วค่ะ การเดินทางเริ่มต้นแล้ว การเดินทางเริ่มต้นแล้ว การเดินทางเริ่มต้นแล้ว